สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนทุกคนทุกแห่งด้วยนะครับ สวัสดีพี่ๆที่เทรดอยู่ไม่ว่าจะเป็น IN IQ Expert Option Olymp Trade หรือไม่ว่าจะเป็นพี่ๆที่เทรดอยู่นะฮะนะหรือว่าจะเอ้ยโทษที อยู่ในตลาดนะ <laughs> Binary นะ Forex Binance Crypto NFT Future Park รังสิตสวัสดีคนไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนด้วยนะจ๊ะ นะสวัสดี welcome ครับ วันนี้เรามาตะลุยกันเหมือนเดิมครับกับ Bitcoin นะเป็นกราฟที่ต้องบอกเลยว่า ก็เทรดมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะ ก็รู้นะว่ามันเป็นอะไรยังไงมันมีนิสัยแบบไหนนะก็ต้องดูกันไปนะครับโอเคเหมือนเดิมครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจอยากที่จะเข้ามาจอยกันนะครับอย่ากลัวว่าเทรดคนเดียวไม่ใช่แน่นอนเพราะว่าเราจะมีในส่วนของกลุ่ม VIP ที่ รองรับนะครับสำหรับพี่ๆมือใหม่ที่กลัวเทรดคนเดียวนะครับจะมีเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนที่เขาให้คำ ปรึกษากันตลอดนะคุยกันตลอดว่าจะเทรดอะไรดีคู่นี้เป็นยังไงแล้วก็จะมีในส่วนของโค้ชที่เขามานำสัญญาณ ทุกสิ่งทุกอย่างมันฟรีทั้งหมดนี่คือสิ่งที่ผมชอบเลยนะ โอเค ขอตีทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยครับ แนวรับแนวต้าน pattern นะ โอเคนะครับไปกันต่อฮะไปกันต่อวันนี้ผมมาครับเขาเรียกว่ามากันแบบ กรุบกริบแล้วกันนะวันนี้มากรุบกริบที่10เหรียญแล้วกันนะทุกคนนะเทรดไปเรื่อยๆครับสบายๆกราฟไหนไม่สวยก็ไม่กล้าเล่นครับ นะ เพราะจำเอาไว้ว่าอย่างหนึ่งครับทุกครั้งที่เราลงไปนั่นคือเงินเรานะครับก็ต้องคิดให้ดีนะก่อนที่จะตัดสินใจฮะ โอเครอก่อนครับรอก่อนนะใจเย็นๆครับ20 วิครับ pattern ที่ผมตีไปค่อนข้างที่จะดูง่ายนะ ทุกคนเห็นไหมฮะ4 2นะครับลง4ขึ้น2นี่คือในส่วน pattern แต่ว่า pattern ก่อนหน้าคือขึ้น4ขึ้น4ลง4นะครับแต่ตอนนี้เป็นขึ้น2แล้ว นะก็เท่ากับว่าเป็น pattern ใหม่ นะ3 2 1ไปครับ โอเคกดปั๊บขึ้นปุ๊บนะแน่เล่นเหลี่ยมนะมีเหลี่ยมนะกราฟ bitcoin มีเหลี่ยมครับแต่ไม่เป็นไรครับโอเคได้อยู่นะ20วิเท่านั้นครับเหตุผลที่วันนี้ผมเลือก ในส่วนของการปิดออเดอร์ที่มันไวเนี่ยอย่างที่บอกครับ มันค่อนข้างที่จะ ได้ไวครับแต่ถามว่ามีความเสี่ยงไหมมีครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในการใช้เทคนิคต่างๆมันมีความเสี่ยงทั้งหมดไม่ว่าคุณจะวิเคราะห์มาดีแค่ไหนแน่นแค่ไหน มันมีโอกาสปรับเปลี่ยนได้เสมอนะโอเคออเดอร์นี้กำไรแล้วแต่ เหตุผลที่ผมเลือกก็เพราะว่า ถ้ามันเป็นเทรนด์นั้นจริงๆยังไง ก็กำไร นะครับข้อดีคือถ้ามันเป็นเทรนด์นั้นกำไรแน่นอน 100% นะครับแต่มันก็อยู่ที่กราฟด้วยนะทุกคนในการปิดออเดอร์อยู่ที่กราฟด้วยนะถ้ากราฟวิ่งช้าวิ่งน้อยโอกาสที่จะได้กำไรแบบ 100% เนี่ยเปอร์เซ็นต์มันก็จะลดลงนะครับเป็น90เป็น80เพราะว่านานๆทีเขาจะขยับไงแต่ว่าเราใช้เทคนิคในการปิดออเดอร์แค่30วิเท่านั้นครับ โอเคออเดอร์ที่2ครับออเดอร์ที่2ครับ 24 วิครับขอหน่อยนะขอหน่อยนะ โอ้ยขึ้นไปยับเลยขึ้นไปยับเลยโอเคลงมาลงมาสวยครับ15วิเท่านั้นอย่า10วิขอแค่10วิสวยสวยสวย7วิ7วิอย่าพุ่งอย่าพุ่งอย่าพุ่งอย่าเอ้ย1 1 1สวยเฮ้ย โอเคกำไรกำไรทุกคนกำไรโอ้ย วิเดียวเท่านั้นครับดูมุมขวาเมื่อกี้นะกำไรนะครับ เมื่อกี้กำไรนะโอเคเปลี่ยน pattern แล้วครับเป็น4 3 2ลง4ขึ้น2ลง3ก็มาดูกันว่าในส่วนของ pattern ขึ้นนะ pattern ที่เป็นแท่ง ขาขึ้นเนี่ยจะขึ้น2หรือว่า3หรือว่า ปรับเปลี่ยนแท่งนี้เป็นขาลงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของการวิเคราะห์ในส่วนของแนวรับตอนนี้มันได้หลุดมาแล้วนะครับหลุดแนวรับมาประมาณ3แท่งแล้ว นะก็มาดูกันว่าเขาจะกลับตัวไปวิ่งในกรอบราคาเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือจะวิ่งนอกกรอบราคาเหมือนเดิม ก็ต้องดูกันอีกทีนึงนะครับ อ่ะไปต่อฮะ ถ้าเข้ากรอบเมื่อไหร่เนี่ย แน่นอนครับขาขึ้นแน่นอนฮะ ถ้าเข้ากรอบคือขาขึ้นนะถ้าไม่เข้าไปต่อฮะ แป๊บนึงครับขออนุญาตตีก่อนแป๊บนึง โอเค โอเคครับลง4ขึ้น2ลง3ขึ้น2ลองดูแท่งนี้กันครับลองดูแท่งนี้กันนะ7 6 5 4 3ผมคิดว่าเขาจะขึ้นนะ โอเค โอเคสวยครับเฮ้ย โอเค25วิเท่านั้น20วิขอโอเคสวยสวยสวย20วิ20วิ20วิอุ้ย อย่าบอกนะลงต่ออย่าบอกนะลงต่อโอ้โห โอกาสแก้ตัวน้อยมากครับโอกาสแก้ตัวน้อยมากแต่ยังมีอยู่น้อยมากแต่ก็ยังมีครับลิบหลี่ก็ยังมีแต่ตอนนี้ไม่มีนะครับนะทางออกเริ่มมืดมิดขึ้นไปเรื่อยโอเค โหนิดเดียวเอง นิดเดียวเองโอ้โหถ้าผมเลือก40วินะ ได้แล้วครับโอเคแต่ไม่เป็นไรครับนะ เขาไม่ทะลุในส่วนของ เส้นที่ผมตีอีกรอบนึงนะครับนะก็กลับตัวครับ กลับตัวกลับใจเป็นคนดีครับ <laughs> นะฮะตอนนี้ถ้าใครดูก็อาจจะงงหน่อย นะครับมีเอาเส้นอะไรก็ไม่รู้ตีมั่วซั่วไปหมดนะครับ แต่สิ่งที่ผมกำลังจะตีให้ดูเนี่ย เขาเรียกว่ามันเป็นในส่วนของเส้นแนวรับแนวต้านแล้วก็ตีในส่วนของ pattern อยากให้พี่ลองดูว่า เข้าใจขนาดไหนนะครับ pattern ที่ผมตีก็จะเป็นลง4ขึ้น2ลง3ขึ้น2แล้วตอนนี้ pattern ตอนนี้มันเปลี่ยน pattern เป็นมั่วแล้ว ตอนนี้ pattern เปลี่ยนเป็นมั่วแล้วนะฮะ โอเค รอก่อนครับใจเย็นๆตอนนี้ pattern ก็ระหว่างรอก็ ทำหาอะไรทำไปก่อนครับนะฟังเพลงไปนะหาอะไรดูกันไปก่อนครับนะไปเรื่อยๆครับค่อยมาดูใหม่อีกรอบนึงว่ามันเป็นแบบที่เรา วิเคราะห์หรือเปล่าเข้าเทคนิคของเราหรือเปล่าถ้าไม่เข้ากราฟมั่วกราฟวิ่งมั่วก็อย่าไปเล่นครับใจเย็นๆนะ โอเค15วิครับ9 8แล้วครับแป๊บนึงครับทุกคน เหมือนจะเป็นขาขึ้นนะเหมือนจะเป็นขาขึ้นนะ โอเค2 1ไปครับ ขออนุญาต double ครับ สวยไป ได้อยู่ได้ราคาดีอยู่ได้ราคาดีอยู่ สวยอยู่นิ่งๆแบบ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นิดเดียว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 โอเคโอเคโอเคขอ15วิขอ15วิสวย สวย โหมันสู้อย่างกับมวยคาดเชือกนะฮะโอ้โหเรียบร้อยครับผมโดนน็อกแล้วฮะเฮ้ยได้อยู่ยังฟื้นอยู่ยังฟื้นอยู่เฮ้ย น็อกครับ น็อกอีกรอบหนึ่งแล้วครับ คราวนี้น็อกแบบ double เลยครับนะขออนุญาตปรับที่50ครับ น็อกแล้วครับเรียบร้อยครับโดนน็อกครับเมื่อกี้นะฮะโอเคต้องซ้อมกันใหม่ครับซ้อมกันใหม่ โอเครอสักครู่ครับเหมือนจะชิดในส่วนของเส้นแนวรับอีกแล้วครับ กลับมาชิดในส่วนของเส้นแนวรับอีกแล้วครับ2 1สวยครับไปเอ้ย โอ้โหไม่ทัน โอ้โหไม่ทันครับเพราะว่ากดปั๊บมันพุ่งปุ๊บนะออเดอร์ก็เลยไม่ขึ้นให้นะฮะโอเคไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเมื่อกี้กดต่ำไปก็น่าจะโดนเหมือนกันครับเพราะขึ้นเละเทะเลย <laughs> ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับ โอเครอสักครู่ครับ30วิเปลี่ยนแท่งฮะเหมือนเดิมครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากที่จะเข้ามาจอยกันเข้ามาเทรดด้วยกันนะครับอย่าคิดว่ามันยาก นะมันไม่มีอะไรยากเกินความสามารถเราหรอกครับ แค่เราให้เวลากับมันหน่อยนะครับให้เวลาศึกษากับมันหน่อยผมว่าเราจะสามารถที่จะทำกำไรกับมันได้นะ ได้เยอะเลยแหละมันสามารถทำเป็นธุรกิจระยะยาวได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องไปอ้างอิงกับอะไรเลยนะเว้ย คุณแค่ แข่งกับตัวเองว่าถ้าในวันที่คุณกำไรแล้วคุณจะพอไหมวันที่คุณขาดทุนคุณจะยอมแพ้มันไหมแค่นั้นเองครับ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าอยู่ในกรอบสบายครับ โอเค ออเดอร์นี้ครับ50เหรียญครับผม ก็กำไรทั้งหมดประมาณ49บวก49 78ครับกำไร78ใช่ไหม89เป็น39นี่หว่าโทษที39บวก39โอ้โห นะครับกำไรทั้งหมด78เหรียญก็ถัวเฉลี่ยก็กำไรทั้งหมดนะครับกลับมาเสียไป20กลับมา78โอเค work นะครับ5 4 3ได้อยู่สบาย0สวยจ้ะ สวยโลน โอเคนะครับกำไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อ่ะวันนี้ครับโชว์กำไรกันหน่อยแล้วก็มีแดงไหมมีครับ <laughs> มีอยู่แล้วครับนะในวันที่แย่ครับก็มีอยู่แล้วโอเคนะครับก็หากใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ